สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อายุ 17 ยกย่องทั้งโลก บ้านเกิดสุราษฎร์ มิลลิ ดนุภา อายุ 17 คนยกย่องทั้งโลก พูดสี่ภาษา อายุ 17 คนยกย่องทั้งโลก บ้านเกิดสุราษฎร์ มิลลิ ดนุภา ย้ายจากปักษ์ใต้เข้ากรุง โกยเงิน 100 ล้าน พูดนาทีละ 1,000 คำ เรียกว่าเป็นลูกสาวคนโปรดของเหล่าคุณแม่เลยทีเดียวสำหรับมิลลิหรือมินนี่ ดนุภา คณาธีรกุล แรปเปอร์สาวสุดจี๊ดจ๊าดที่กำลังเป็นที่จับตามองในขณะนี้ ไม่ใช่แค่เพียงเธอมีสไตล์และความสามารถไม่เหมือนใคร บวกกับ skill การร้องการแรปที่เป็นไฟลุก ยิ่งทำให้หลายคนรู้สึกทึ่งในความสามารถของเธอมากขึ้น โดยเธอมีชื่อเล่นว่ามินนี่ เกิดวันที่ 13 พฤศจิกายน พศ 2545 พื้นเพครอบครัวมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมิลลิได้เรียนโรงเรียนที่สตรีนนทบุรี และก่อนจบการศึกษาเธอได้รับเลือกให้เป็นประธานนักเรียน ซึ่งการเริ่มต้นในการเป็นนักร้องนั้นเธอฝึกจากเพลงแรปตั้งแต่อยู่ชั้นม.2 เพราะเธอมีแรงบันดาลใจเป็นนิกกี้ มินาจ แรปเปอร์หญิง ชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นไอดอลและขวัญใจของเธอนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเธอกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ มิลลิ ดนุภา เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการประกวดร้องเพลงแรปในรายการแข่งขัน The Rapper ซีซั่นที่ 2 โดยตัวเธอนั้นเป็นหนึ่งในตัวเต็งรายการดังกล่าว เพราะเธอมีการร้องแรปที่เป็นเอกลักษณ์และมีความแปลกใหม่สร้างความประหลาดใจให้กับคณะกรรมการในรายการดังกล่าว กับเด็กผู้หญิงวัยเพียง 17 ปี หลังจากจบรายการเธอได้เข้าเป็นหนึ่งในศิลปินของค่าย YUPP ซึ่งมิลลิเป็นศิลปินหญิงเพียงคนเดียวของค่ายดังกล่าว โดยเธอมีซิงเกิลเพลงแรกเพลงพักก่อน ซึ่งผลตอบรับกระแสเพลงนี้ทำให้เธอรู้จักเป็นทั่วบ้านทั่วเมือง เรียกว่าเพลงแรกออกมาก็ทำเอาคนทึ่งในความสามารถของเธอนั่นเอง โดยเธอบอกว่าเพลงพักก่อน เธอได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนที่เป็นเพศที่ 3 ในการใช้ภาษาลู พร้อมกับมีสำเนียงอีสานและศัพท์สมัยใหม่มาไว้ด้วยกัน ในเพลงเดียวกันทำให้เพลงพักก่อน ติดเทรนด์เป็นเพลงฮิตเพียงไม่กี่วัน พร้อมกับยอดวิว 80,946,018 วิว ณ ปัจจุบันมิลลิเปิดตัวในฐานะศิลปินด้วยซิงเกิลพักก่อน ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนที่โรงเรียน มีการใช้ภาษาลูซึ่งเป็นภาษาฮิตของเพศที่ 3 รวมถึงมีการนำภาษาอังกฤษและภาษาไทย ถิ่นอีสานมาใช้กับเพลงด้วย ส่งผลให้เพลงนี้เปรี้ยงป้างทันที กลายเป็นเพลงฮิตในเวลาอันรวดเร็วและสร้างชื่อให้มิลลิขึ้นแท่นแรปเปอร์หน้าใหม่มาแรง แถมยังกวาดยอดวิวไปกว่า 85 ล้านวิว ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่เพลงแรกเลยทีเดียว และเธอได้พิสูจน์ฝีมือในฐานะศิลปินจนสามารถเข้าสู่วงการเพลงด้วยความสามารถ และขึ้นเวทีโลกในฐานะศิลปินไทยคนแรก อย่างเวทีโคเชล่า และได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย จนคนทั้งโลกยกย่องให้เธอเป็นเด็กสาววัย 17 ปี ที่ทั้งเก่งและมีความสามารถมากจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Top News Room ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ